สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามแลงๆ ค่ำๆ สิไปเก็บเห็ดว่าซั่น เห็ดปวก เห็นเห็ดปวก หมู่ได้กินก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย อันเห็ดปวกนะ บ่ได้ไปหา ยาก มันบ่ได้ไปหาพี่น้องเอ้ย จักอันใดอันยา มันหนุ่งมาหนิ่งเข้ากัน สอเข้ากัน หลายอย่าหมุนเข้าไปได้ยุงได้ ฮ้องปานเสี่ยว
เอาไปโลด คือบ่ย่านยุงเลยบ่เฮ้ยเด่น
ได้เติบบ่ละบ่าว
ได้แกงอยู่ดอก มันดอกใหญ่เนาะ
เอาดอกงามด้วย
ครับ
เอางามด้วย
ยุงได้ลูก นั่นแล้วของผ่าแต่อยากจับมัน
บ่หันลงไปน้ำมันยังหอมโบะโบะอยู่เนาะ
เพราะว่ารถไถมาแล้วมันลงพี่ไปซะ
แดง
ให้บ่แดง
จนบานเลย
ให้บ่งามด้วย เอา
ข้างนั้นก็มีละ ยุงได้ลูก ยุงได้มึงเนี่ย มึงก็มายุกยุก โอ้ย ยุงกินเลยนี่นะ ไปออก ออก ลงออกปะ
เอาเก็บเม็ดดุน
จัวเก็บเห็ดเถาะยุงกินนี่ลูกหลาเอ้ย
โอ้ มดแดงหลาเอ้ย
เก็บไปแล้วบ่ได้ไง
มดแดง มดแดง
เก็บไปแล้ว ให้เก็บไปแล้ว ให้บดเป่า บดนะ
ล้มนะลูก น้ำในเทิงหัวเจ้านะลูกหละ อุ้ย หางมดแดงนี่ลูก ลูก ยับออก ยับออกนี่ มดแดงนี่ มดแดงสมนี่มันสิหุมเจ้านี่
ให้อยู่ไหน
มึงห้ามออกไปถ่ายอยู่นอกพุ่นแล้วลูกหละ โอเค คนเก่ง ลูบเนี่ยลูกในหัวนะยุงกินเจ้านะลูก เออ ลูบเนี่ยลูกหลา ลูบเนี่ย เออ โอ้ย มันกินหูบ่ลูก
เอาดำดำ มันมีเจ็บด้วย ยังมีเจ็บนุ่งเลย
ดอกจูมมันบ่มีบ่ บ่ห้ามอย่าเข้ามาลูกหลา มดแดงนี่
เอาดำมัน เอาแดง
นี่ข้างนี้ก็มีพี่น้องหมดมันมีแต่น้ำนี่นะลูกนี่มันสิโดนหัวนี่
อ่ะ
ปวกพี่น้องโอ้ยหมดแดงลูกหลา แม่ว่าหมดแดงแม่ว่า
เอาเล็บดำด้วย
โอ้ยน้ำได้ลูกอันนั้นน่ะ โอ้ย
อืม
หมดไปโหลดสิว่าแนวใดสนะ
ให้ยำนำด้วย
ไปไปมันเผาเก็บยุงนี่
ฮะ
เอาเลย น้อยไปเสียขี้
ให้เก็บน้ำแหน่ตอนหนึ่งเอาให้แน่
เอานี่
โอ้ย
โอ้ยเอาให้ป้าให้เก็บ
ป้าป้าออกตรงในน้ำนะป้าป้า
ให้ยิบออก
ออกมาลูกละ
เออออกออกแล้วไปลุกขึ้นขึ้น
ออก
ขึ้นไปลุกขึ้นย่างขึ้นนี่
นี่
มาพี่ลูกมาพี่ โอ้ยโอ้ยน้ำกอหูกอตาลูกกู โอ้โอ้โอ้ย
นาด
พลาด
ให้เลย
เออพอสิออกไปทั้งที
เอาเงาไว้เอาเก็บอยู่เฮ็ด
มันเบิดแล้วลูกหลานมันเบิดแล้ว
ให้ยัง
เบิดแล้วลูกหลานออก
บด นั่ง
มันเบิดแล้วยุงนี่ลูกหลานมันกินเจ้าน่ะนะ
ให้
อย่าหมุนเข้าไปหมุดแดงในตีนนั้น ออกมา
ให้
นั่นเด้น่ะ โอ้ยว่าบ่มีพังเด้ไปไป
ให้ ให้ไป ให้ ไปยังไง ไปยังไงแหละ ยังไง
บ่ได้ไปทางใดแหละเมื่อรถนี่แหละ
ไปยังไง เฮ้ย เอายังไงอีก
น้ำในหัวน่ะเห็นอยู่ ฮะ บางแน่นี่มีแต่ยุงกินน่ะ ไปยัง
ให้มัว ให้ตรงไหน
ไปไปไปย่างย่างย่าง
ให้ไอ้บีเอ็กเบา
เออบ่มีปะ
ให้เอากันเย่ ให้เอาวัวแก
เดี๋ยวไป
ให้แม่เบิ่งนะ
ไม่ดูอะไร
ว้าว
ไม่ดูอะไร แม่ดูอะไร แม่ดูอะไร แม่ดูหน่อย
ไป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 พ่อถือออกไปยากละ
ให้
ไปไป
ไปหาหยังบาดนี่ เอาเสียงลงมายังแม่สิอาบน้ำให้เลย แม่ใหญ่เอาออกมาแต่อาบน้ำนี่ อย่าเฮ็ดแนวนั้น อย่าเฮ็ดแนวนั้น อย่าอะไร ย้ำออกแม่สิสูบนี่
เอาลงกัน เอาคนเดียว
สูบดีๆสูบดีๆ หันสั้นละออกแม่สิสูบเอง อย่าเฮ็ดมันสิอย่าเฮ็ดมันแตกแม่สิล้างเอง ลุกลุก ลุก ออกแต่นี่
พวกว่าน้อยเดียวที่มากระตาย